สุขีมันเสมอมันดอกเครือเก่า มาดามบ้านนอกคิดฮอดซุมหมู่เจ้า ก็เลยโง่โคงดอกตาวมานะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคะตามที่ได้บอกไว้ด้านบนนะคะว่าเป็นเมียฝรั่งได้อีหยังแน่วะติ เอ้ย ก็ได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ คันบ่ได้กับปะทิมแล้วเนาะถามว่ามามามาฟังมาฟัง มาดามบ้านนอกได้อีหยังแน่นะคะ เอ้ย ได้บ้านหลังละห้าสิบล้าน เอ้ยได้ที่ตั้งลอยไลได้ค่ะ อยู่แถวในเมืองหุ่นได้ค่ะเฮ้ยนะคะซอยแหวนนะคะ เต็มแขน เต็มตู้เซฟน้องพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอ้ย เสียงโทรศัพท์พาดังขึ้นก่อนเอ้ยพ่อใหญ่พาโทรมาก่อนพี่น้องคะตกใจตื่นนะคะ ฟังให้ดีนะคะ การเดินทางสายฝอนี่ มาดามบ้านนอกขออนุญาตแชร์ประสบการณ์นะคะ ขึ้นอยู่กับบุญกับวาสนานะคะพี่น้องคะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆเนาะอาจจะฟังนะคะ อาพี่หลายๆห้องหลายๆทางที่คิดจะเดินสายฝอ มาดามบ้านนอกสิบอกเด้อค่ะว่าเนาะ อ่าลักษณะนะคะ ฝอแต่ละคนจะไม่เหมือนกันถ้าเฮามีบุญญากะวาสนานะคะเฮาอาจจะได้ตามฝัน แต่ว่า ถ้าบุญวาสนาเฮาบ่มีนะคะ เฮาอาจจะนะคะบ่ได้ตามฝัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะเดินทางสายฝอ ให้คิดให้วิเคราะห์ให้ดีนะคะพี่น้องคะ ซึ่งทุกมือนี้เนาะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ว่าบางท่านก็อาจจะรู้แล้วบางท่านก็อาจจะยังบ่รู้นะคะ ฝอขายฝันบนโลกออนไลน์นะคะ พี่น้องคะ ฟังแล้วก็อย่าสะพรึงเสือเด้อค่ะพี่น้องคะ ฝอขายฝขายฝันส่วนมากเนาะ ก็บอกตรงๆเลยนะคะ ก็เกิดจากคนไทยเฮานำกันนี่แหละค่ะพี่น้องคะเนาะ ที่อาจจะหารายได้ทางนี้โดยนะคะไม่คำนึงถึงนะคะ หัวอกลูกผู้หญิงนำกันพี่น้องคะ ถ้าผู้ใดคิดจะเดินทางสายนี้นะคะ ให้ศึกษารายละเอียดให้ดีๆ เมื่อมาดามบ้านนอกมีโอกาสนะคะ จะมาเว้ารายละเอียดให้ฟังอีกครั้ง